สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเราว่าขนมจี
เย้
น ตอนนี้นะคะเรากำลัง
เรามาซื้อเสื้อค่ะ
ได้กันไปคนละตัวช่ำๆ
เราโดนบังคับ
เรายังไม่ได้ดูหนังนะคะ
เก่ง
3, 2, 1.
Oh my God! นี่ลุกใหม่ ไปทำภารกิจของเราได้ ภารกิจ
อะไรกิน
ทุกคนเราเพิ่งมานะคะ แต่ว่า
เสียตังค์แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟ
ใช่
ขอบคุณมากนะครับ
ไปดูหนังกันค่ะ ออกมาจะเล่าความรู้สึกนะคะทุกคน
อะไร มือเช็ดมือเช็ดมือ โอเคครับ ตอนนี้เราดูเสร็จแล้วนะครับเวลาเราไปเดินเล่นกันนะครับ กูปวดตูดอะ
หนังผีเราร้องไห้ทำไม
ไม่นายผีอะขับทำไม
กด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 
มิงกะลาบา เองไหมกลับมา เราจะไปกินจินดากันต่อนะครับผม
แล้วก็ เรากำลังจะกินจินดานะคะทุกคน ในห้างมีร้านอาหารเป็นร้อย ใครเลือกกินจินดาวะ
กินจินดากันค่ะ
สวยมาก สวยแบบ สวยแบบว้า
ฟิวแฟน อาปาก
เคยไหมไหม
มึงในเฟซกูอะมีแต่อากาศที่กู มีแต่มี
ไม่เป็นใครสู้ NPD นะทุกคน
ไม่ไหวแล้ว
นี่ละ
นี่ เอามาแค่นี้ไงกู โดนแล้ว อะไร
กิน
ไม่แดก ไอ้บอกไอ้ตูเลียตรงเนี้ย
ไม่ใช่